อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้าย เกินไป หวัง ว่าใจ เขา คง
ค่อยๆค่ะ
ระวังนะครับคุณหญิง
ค่อยๆนอนนะคะ เอาละ
ผมไปฝึกงานแค่เดือนกว่า เขาก็รับผมเข้าทำงาน แล้วก็ได้ย้ายมาประจำที่กรุงเทพ บ้านหลังเนี้ยก็เป็นสวัสดิการของทางบริษัท หลังอาจจะเล็กไปหน่อย คงพออยู่ได้นะครับ
ดีเลยล่ะจ้ะยอด ขอบใจยอดมากนะ คุณหญิงคะ ลำบากหน่อยนะคะ
คุณหญิงมีบุญคุณกับผมมาก ตอนนี้เป็นโอกาสที่ผมจะได้ตอบแทนบุญคุณของคุณหญิง ผมจะดูแลคุณหญิงอย่างดีที่สุดเลยครับ
เราต่างหากจะยอด เราทั้งสามคน จะดูแลกัน ต้องช่วยกัน ต้องสู้ด้วยกัน นะคะคุณหญิง นะจ๊ะยอด
ครับ
ต้องสู้นะคะ
ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไร ถูกทำลายหมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง ครั้งใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่าง เลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เรา เฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขา คง ดี
ครูเป็นอะไรครับ ครูร้องไห้ทำไมครับ ครูครับอย่าร้องไห้เลยครับ ครูครับอย่าร้องไห้เลยครับ คิดอะไรอยู่ครับครู
เรากำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ทำไมความรักกับความถูกต้องต้องสวนทางกันอย่างนี้ด้วยล่ะครับครู
รอให้คุณหญิงดีขึ้น พี่จะทำให้มันถูกต้อง
ผมยังมองไม่เห็นอนาคตเลยครับว่าจะเป็นยังไง ต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง
แต่พี่เชื่อนะว่ามันมีทางออก ลองมองดูท้องฟ้าสิยอด เวลาเนี้ยมันมืด มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย แต่อีกประเดี๋ยวมันก็จะสว่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อีกเดี๋ยวก็คงจะสว่าง ผมจะรอนะครับ
เราจะรอ เราจะรอวันที่ฟ้าสว่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ครับ ผมจะอยู่เคียงข้างครูตลอดไปครับ
กลับมาแล้ว อุ๊ย คุณคะ <laughs> จะไปไหนเลยคะ ที่นี่ไม่ใช่ที่เดินเล่นนะคะ
เธอคงจะเป็นคนใหม่อะสิฉันถึงไม่เคยเห็นหน้า
ดิฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าคุณเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคุณขึ้นไปไม่ได้ค่ะ
ทำไมฉันจะขึ้นไม่ได้ก็ในเมื่อนี่มันบ้านฉันน่ะ มายงปากกาแก้วยอดอยู่ไหนเนี่ย
มันเป็นอดีตไปแล้วล่ะยู นี่ยูคงจะเป็นน้องของภูมิใช่ไหม
ใช่ทำไมแล้วเธอเป็นใคร แล้วนี่คุณยายฉันอยู่ไหนเนี่ย หลีกไปเลยนะที่ขึ้นบ้าน
คุณเดินละค่ะหลีกไป ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะโดนหน่วยสวาทค่ะ
เอาแล้วนะ ฉันจะเห็นกับภูมิแล้วกันนะ ยูไปอยู่ที่เรือนหลังเล็กก่อนแล้วกัน บนตึกเนี้ยไม่ใช่ที่ของเธอละ
โอ๊ยไป นี่มันอะไรกันน่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครตอบฉันได้บ้างไหมเนี่ย